ถ้าในรถการแล้วผมจะวิ่งผ่าไปถึงจะรอดไหมเนี่ย
เบียร์ save ไว้ก่อนก็ได้อยู่ที่ F6 ก่อนก็ได้ครับ
กี่ร้อยมา
เราไม่รีบเราไม่รีบ57 Heavy ต้องทำงานคู่กันนะครับ ห้ามแยกกันนะครับ
โดเอามา22ลูกจะใช้หมดไหมเนี่ย
คนที่โดนโดดเดี่ยวคนเดียวคือเบียร์ครับ
โอ้ยผมชอบอยู่แล้ว ไม่ต้องระแวงด้วยเป็นไง
เฮ้ยอันนี้แคนประเทศไหนเนี่ย
แคนไทยครับแคนไทย
โอ้โหให้มันด่ามันเลยจะได้ส่ง ticket
แคนคุณตันนิสัยดีอยู่นะครับ ไททันนะครับ
กลับที่เดิมเบียร์กลับที่เดิม ทางนี้ปล่อยเลย
50 B ที่57แปลงโน้นแล้ว
น่าจะบุกลายนี้ด้วยเนี่ย
แบทมาครับ
อุ้ยอีร้อย
แต่ไงก็บอกผมนะผมจะวิ่งให้
ช่วยดันหน่อย
เดี๋ยว รอ E4 ก่อน
ลงมาเขายิงกันด้านล่างเดียวไหม
มันน่าจะบุกเองผมยิงเลยเนี่ย
เอาเบียร์
โอเค ทีละคันทีละคันแบทแชทก่อนแบทแชทก่อนอย่าเพิ่งยิง62A แบทแชท
เอาเลยเหรอเบียร์
เยี่ยมทีละคันทีละคัน
คันหนึ่งไม่มา
E4 มาหรือยัง
แอบไว้ก่อนแอบไว้
183
83เดี๋ยวระวังให้
E4 มายัง
อยากเห็นหน้าอยากเห็น183
57 57มันไม่
62หยุดก่อนครับให้ E4 ดันครับ 62A หยุดก่อนให้ E4 ดัน
คุณเอ
คุณรับหน่อยนะ
262
ทีดีมา
ข้างล่างไม่ขึ้นมาช่วยอีกคันหนึ่งอ่ะ
263มา
คุณเอครับคุณเอขึ้นมานี่เลย
โอ้เห็นแต่57
E4 บทเลยครับเดี๋ยว 26A ไปแทรกให้ตอนหลัง
พี่บอยขึ้นมานี่ก่อนครับ
E4 ต้องไปพร้อมกันนะครับ อย่าโดดเดี่ยวครับ ไปพร้อมกันเลย
ซีซีเล็งไว้นะเดี๋ยวออกไปดูให้อีกทีนึง
มาเบียร์ตาม
มาแล้ว WT ตัดล้อมาอุด้าจะดีมากเลยนะ
E4 ออกไปพร้อมกันหมดเลยครับอย่าทิ้งเพื่อนครับ
ช่วยด้วย
E4 อย่าทิ้งเพื่อนครับออกหมดเลยครับออกหมด
เอา เข้าไม่พร้อมหมดเลย
เอา
WT ดันเลยครับ
โดนอะไรอ่ะ
ดอกเดียวเลย183
ดูรอ
เบียร์ถอยก่อนเบียร์ถอยก่อน
ฐานแล้วคุณโดบ
เฮ้ย
เก็บ140
เป็นกระจุกเลยลงตรงนั้นน่ะ
คุณโดบให้ผมขึ้นไปช่วยเปล่า
มาเลยครับมาเลย
62A ช่วยเบียร์ครับ
โดดโยอันนึงอ่ะ
ข้างล่างน่าจะหมดแล้วครับเอาไงครับให้วนขึ้นไปตลบหลังมันนะครับ
WT ดันมาเลยครับ WT ดันมาเลย
จอนพร้อมยิงแล้วจอนพร้อมยิงตรงกลางแล้ว
กระจุกเดียวเลยที่เดิมคุณตั๊ดเป็นกระจุกเลย
หวังผลดีกว่า
ดันเลยไหมทางนี้
ดันหมดทุกที่ทุกทางครับผม662A
คุณโดบระวังนะมี183นะ
โยโยโยอย่าบวกมากนะ
57 Heavy ตามคุณมาคู่กับคุณโดบเลยก็ได้ออกไปช่วยกันยิงไง
รอก็ได้รอก็ได้ฝั่งนี้เราฝั่งนู้นดันมา
เฮ้ย183ไม่แล้ว
เจ็ดรอก่อนพี่โดบอะ
รอ W E A W T E 100ก่อนก็ได้ครับ เพราะเลือดเยอะอยู่
เย็น
เออออกไปเลยนะสอง
เหลือทางให้คุณโดบถอยด้วยนะ
พร้อมเลย
ผ่าเป่าอีก
ตกลงล่างเลย268ลงไปเลยครับ268 E4 ครับ
57จะต่อตูดเขาออกมาคู่กันนะครับ
เฮ้ย EVT โดนเนิร์ฟเดี๋ยว5นัดแล้วเด้อ ยิงทิ้ง 9.2 บอกไว้ก่อน
โยโหดมากเลย29เปอร์บูตลอด
น่าจะรี
จะโหดไปไหน โอ้
ไม่ตายด้วย
3 คิว 3 คิว